ตัวนี้เป็น dilute turquoise fallow ครับ turquoise จะเหลืองทั้งตัวเลย ส่วนตัวนี้เป็น pied co สาย het นะครับ ตัวนี้เป็น blue turquoise fallow ตัวนี้เป็น pied dark green ครับ
วันนี้ช่วยแม่ยายหนูอ้อยครับ
ตัวนี้เป็น cobalt turquoise split pastel ตัวนี้เป็น pied blue turquoise ที่ turquoise ก็เหลืองเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็น grey blue ที่เข้ม ตัวนี้เป็น blue ตัวนี้เป็น mauve ครับ ขอบคุณครับ